คีย์บอร์ดถือเป็นอุปกรณ์สำคัญทั้งสำหรับคนทำงานและชาวเกมเมอร์ทั้งหลาย แต่หลายครั้งคีย์บอร์ดกลับมีอาการงอแง พิมพ์อยู่ดีๆดันใช้งานไม่ได้ขึ้นมาซะงั้น ปัญหาคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ สามารถพบได้ทั้งคีย์บอร์ดมีสายและคีย์บอร์ดไร้สาย สาเหตุมาจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะจากตัวคีย์บอร์ดเอง หรือเป็นได้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา เทปนี้ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้น หากพบว่าคีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้ จะมีทางไหนที่จะช่วยให้คีย์บอร์ดกลับมาทำหน้าที่ได้เป็นปกติ มาติดตามรับชมกันได้เลย เชื่อมต่อมาอีกสักรอบ บางครั้งเราเสียบสายเชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วคีย์บอร์ดไม่ตอบสนองอะไรเลย ให้ลองถอดสายเชื่อมต่อและเสียบมาอีกสักรอบ บางทีพอร์ตการเชื่อมต่อเราอาจจะหลวม หรือไม่สามารถส่งสัญญาณไปยังคอมพิวเตอร์ได้ ลองเสียบอีกสักรอบหนึ่ง คีย์บอร์ดอาจกลับมาใช้งานได้อย่างปกติ ส่วนคีย์บอร์ดไร้สายเองก็ลองวิธีเดียวกันได้ หากเป็นแบบ dongle wireless ลองถอดและเสียบใหม่อีกครั้ง หรือหากจะเป็นระบบไร้สายบลูทูธให้ลองยกเลิกการเชื่อมต่อ หรือให้ลบอุปกรณ์เดิมที่คอมพิวเตอร์จดจำไว้ออกเสียก่อน แล้วค่อยเชื่อมต่อมาอีกรอบ พอร์ตการเชื่อมต่อนั้นอาจเสีย คีย์บอร์ดมีสายและคีย์บอร์ดไร้สาย wireless มักใช้พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type A หากคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ใช้งานอยู่มีช่อง USB Type A มากกว่า 1 ช่อง ควรลองสลับเปลี่ยนไปใช้ช่องอื่น หากสามารถใช้งานได้ ส่วนที่เสียอาจเป็นพอร์ต USB Type A ช่องนั้นก็เป็นได้ แต่หากมีพอร์ต USB Type A เพียงช่องเดียว ลองนำอุปกรณ์อื่นมาเสียบช่อง USB Type A นั้นเสียก่อน หากอุปกรณ์ที่นำมาลองเสียบใช้งานได้ อันนี้ก็ต้องแก้ไขในขั้นตอนต่อไป อาจเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นอยู่ คีย์บอร์ดไร้สายสมัยนี้สามารถเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์พร้อมกัน หรือหากทำไม่ได้ แต่คีย์บอร์ดมักจะจดจำคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานล่าสุด เปิดคอมปุ๊บเชื่อมต่อได้ปั๊บทำให้หากลองมากดเชื่อมต่ออีกเครื่อง คีย์บอร์ดอาจงงได้ว่ากำลังเชื่อมต่อตัวไหนอยู่ ตัวเก่าก็จะเชื่อม ตัวใหม่ก็ขอเชื่อมมา จึงทำให้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ไม่สามารถใช้งานได้ แม้จะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่ ซึ่งหากคีย์บอร์ดเชื่อมต่อได้หลายตัว ลองเช็คลำดับการเชื่อมต่อให้แน่นอนก่อน หรือทางที่ดีลองรีเซ็ตการเชื่อมต่อทั้งหมด และทำการเชื่อมต่อใหม่ทีละตัว แต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่เชื่อมต่อได้ตัวเดียว ลองลบการจดจำคีย์บอร์ดกับคอมพิวเตอร์ตัวที่ใช้อยู่ และตัวล่าสุดที่ใช้ และทำการเชื่อมต่อใหม่ทั้งหมด จะได้ให้คีย์บอร์ดได้เข้าใจว่ากำลังเชื่อมกับตัวไหนอยู่ อัปเดต driver แม้คีย์บอร์ดจะใช้ไม่ได้ แต่เมาส์ยังเคลื่อนไหว ก็สามารถเข้ามาอัปเดต driver ได้ ที่ต้องอัปเดตนั้นเพราะหากมีการปรับแต่งอะไรบางอย่างขึ้น อาจทำให้ผู้ใช้งานที่ยังคงมี driver รุ่นเก่า ไม่สามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ หากได้ลองวิธีที่กล่าวมาแล้ว คีย์บอร์ดยังคงพิมพ์ไม่ติด ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ควรส่งไปยังให้ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการตรวจสอบและซ่อม เพื่อให้คีย์บอร์ดกลับมาใช้งานได้ปกติ ทางที่ดีไม่ควรแกะหรือถอดข้างในออกมา เพราะบางทีอาจทำให้แผงวงจรเสียหาย รวมถึงอาจทำให้คีย์บอร์ดบางส่วนหัก เนื่องจากการแกะแบบไม่ถูกวิธี ถ้าเสียหายเยอะอาจทำให้ต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่ทั้งหมดเลยก็เป็นได้